มันเหมือนบทละครที่ได้ถูกบัญญัติไว้ในคัมภีร์ไบเบิลแล้วนะครับผมสำหรับชาโดสิงห์มาวินนะครับซึ่งไฟต์ล่าสุดชาโดเนี่ยชนะมาอย่างสวยงามนะครับเป็นการชนะบัมปาร่าคูยาเต้นะครับ ranking อันดับสองมวยไทยนะครับผม ก็ รอคอยไม่นานนะครับมีไฟต์ขึ้นชกอีกแล้วนะครับหลังจากที่ตะวันฉายถอนตัวไปนะครับเนื่องจาก เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บนะครับผม ซึ่งชาโดเนี่ยเข้ามาเสียบแทนตะวันฉายนะครับมีคิวขึ้นชกกับ หลิวเหมิงหยางนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับผม ก็ต้องบอกว่า เหมือนฟ้าลิขิตฟ้าบันดลบันดาลใจให้ชาโดเนี่ยพร้อมขึ้นไปชิงบัลลังก์กับตะวันฉายยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม ก็มาดูนะครับสถิติแล้วก็รูปร่างเนื้อตัวกันนะครับผม ทางของหลิวเหมินหยางเนี่ยดูจากสถิติใน ONE เนี่ยก็ ไม่ได้ใส่สถิติอะไรมากมายนะสำหรับสถิติการชกเนี่ย ชกมาสองไฟต์นะครับผมในกติกาคิกบ็อกซิ่งทั้งคู่เลยนะครับผมเป็นการชนะนาซาอากิโนอิรินะครับผมซึ่งโนอิริเนี่ย ก็จะมีคิวขึ้นชกกับ ซุปเปอร์บอลใน ONE หนึ่งเจ็ดสามนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเดือนพฤศจิกายนนะครับผม แล้วก็ไฟต์ที่สองเนี่ยเป็นการแพ้ให้กับโมฮัมหมัดเซียซาลานีนะครับผม ชกแค่สองครั้งในศึก ONE นะครับผมแล้วมาดูฝั่งชาโดนะครับโอ้ต้องบอกว่า ประสบการณ์ใน ONE เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ทางชาโดเนี่ยก็ชกมาแปดไฟต์นะครับผมก็เป็นการชนะหกแพ้หนึ่งนะครับผมแล้วก็ไม่มีผลการตัดสิน หนึ่งไฟต์นะครับผม ซึ่งสองไฟต์หลังสุดเนี่ยก็เป็นการชนะน็อกนะครับผมต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ย พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมพร้อมสุดๆแล้วครับสำหรับชาโดนะผมมองว่ากติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยชาโดก็ไม่ไม่เป็นรองแน่นอนนะครับผมเขามีความมั่นใจเต็มที่นะ น่าดูมากนะครับสำหรับชาโดถ้าชาโดผ่านไปได้เนี่ยต้องบอกว่า กติกามวยไทยที่ตะวันฉาย ถือครองแชมป์โลกอยู่เนี่ยสั่นสะเทือนแน่นอนนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับใน ONE หนึ่งเจ็ดสามนะครับ อาจจะมีคู่ของตะวันฉายและก็ชาโดนะครับขึ้น ขึ้นชกในวันนั้นด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหผมมองว่าน่าดูมากๆคู่นี้นะ แฟนมวย เอาแฟนมวยไทยเนี่ยผมว่าใจจดใจจ่ออยู่กับคู่นี้นะครับไฟต์ล่าสุดเนี่ยชาโดชกได้ดีมากๆนะครับผม ชนะ ที เค โอ บัมปาร่าคูยาเต้ไปได้นะครับผม ก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นชิงกับตะวันฉายแน่นอนนะครับซึ่งก่อนที่จะถึงไฟต์นั้นนะก็ต้อง วัดสเต็ปหมัดสเต็ปเท้ากันสักหน่อยนะครับกับหลิวเหมิงหยางเนี่ยก็ถ้าผ่านไปได้เนี่ยต้องบอกว่าตะวันฉายมีหนาวแน่นอนนะครับผมเตรียมรับมือไว้ให้ดีนะสำหรับตะวันฉายส่วนชาโดก็ ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วครับเพราะว่าเขาพิสูจน์มาหมดแล้วนะครับผม ฝีมือการชก อะไรต่างๆ นานานะครับผมพร้อมที่จะ ขึ้นไปเถลิงบัลลังก์แชมป์นะครับบัลลังก์แชมเปี้ยนได้เลยนะพร้อมที่จะเอา เข็มขัดเนี่ยมาพาดไหล่พาดบ่าไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งเหมาะสมมากๆนะถ้าในกรณีที่ มีการขึ้นชกกันจริงๆกับตะวันฉายนะครับต้องบอกว่าน่าดูมากๆนะ มองผมผมมองข้ามหลิวเมิงหยางไปแล้วนะผมอยากให้ชาโดชกกับ ตะวันฉายนะน่าดูมากคู่นี้ผมเฝ้ารอติดตามนะเชื่อว่าไม่นานเกินรอนะครับคู่นี้มีปะทะกันแน่นอนนะแต่ก่อนจะถึงไฟต์นั้นนะก็ต้องผ่านนักชกชาวจีนไปให้ได้นะผมแต่ว่าผมว่า ไม่ใช่งานยากนะก็ติดตามเชียร์ให้กำลังใจชาโดด้วยนะครับผม ซึ่งชาโดจะมีคิวขึ้นชกกันในวันที่ ยี่สิบหก กันยานี้นะครับผมเป็น ONE ลุมพินีหนึ่งสองหกนะถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นหนึ่งสองหกแหละนะวันที่ยี่สิบหกกันยานะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เพิ่งชกไปเมื่อวันที่หกเองพักมาประมาณสักยี่สิบวันแล้วก็ขึ้นชกอีกแล้วนะไฟต์ล่าสุดเนี่ยชนะแบบไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่นะสบายๆ หมัด แกว่งกลับหลังครับโป๊ะเข้าเบ้าตานะฮะกุยาเต้นี่หงายท้องปังงางเลย โอ้ยอมยอมขอยอมแล้วขอยอมแล้วว่าซ่าน <laughs> ก็ฝากเชียร์ชาโดด้วยนะผมผมก็เชียร์ชาโดนะผ่านไปได้เนี่ย ได้ดูไฟต์ตะวันฉายกับชาโดแน่นอนนะศึกชิงแชมป์โลกมวยไทยนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ